หมอวาส Amazing Tarot ลักษณะคนวันอังคารทั้งชายและหญิงตามตำราโบราณ วันอังคารสีชมพู ช่างสวนทางกับลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันอังคารยิ่งนัก คุณรู้ไหมคะ คนดวงแข็งคือวันอังคาร มีเทวดาคุ้มครอง ลางสังหรณ์แม่น นี่คือคำจำกัดความของคนที่เกิดวันอังคารในหลายๆตำราได้ระบุเอาไว้ ดวงแข็งทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนานะคะ วันนี้อาจารย์จะมาบอกเล่า เก้าสิบ นะคะ ลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันอังคารทั้งชายและหญิง จะเป็นสีชมพูทุกคนหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ เราจะมาเริ่มกันที่ผู้ชายที่เกิดวันอังคาร โดยรวมแล้วอุปนิสัยเป็นคนที่ชอบเสี่ยงและใช้ชีวิตอย่างอิสระ ผู้ชายวันอังคาร ไม่ชอบที่จะถูกจับมัดอยู่ในกรอบของกฎระเบียบหรือคำสั่ง มักจะเป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซากหรือพูดแบบตรงไปตรงมาก็เป็นได้ ไม่ชอบคนที่หน้าอย่างลับหลังอย่าง ผู้ชายคนวันอังคารจะไม่ชอบผู้หญิงที่อเซาะฉอเราะ หรือเรียกตรงๆว่าตอแหลจนเลี่ยน เขาจะไม่ชอบผู้หญิงลักษณะแบบนี้ ภาพรวมคนวันอังคาร โดยเฉพาะผู้ชายมักมีนิสัยเคร่งขรึม และมีความเป็นผู้ใหญ่เกินอายุ เคารพในความถูกต้องและยุติธรรม เขาเชื่อมั่นในความถูกต้องเป็นหลักและต้องยุติธรรมเสมอ บางครั้งลักษณะนิสัยของผู้ชายวันอังคาร ก็น่ารำคาญในบางครั้ง เพราะมีความเชื่อมั่นในตัวเองจนเกินไป ในช่วงของวัยเด็ก เป็นคนที่ถูกให้รับผิดชอบตัดสินใจด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่ จึงมักจะเป็นคนที่มีความมั่นคง และเชื่อมั่นในความคิดตัวเองสูง ในบางมุม เพื่อนมักจะเรียกชายวันอังคารว่าจอมเผด็จการ ถ้าคุณมีเพื่อนเป็นผู้ชายคนวันอังคาร ผู้ชายคนวันอังคารเมื่อไหร่ที่เขาเงียบหรือเคร่งขรึม ต้องระวังให้ดีเลยค่ะ เขาใช้ความเงียบสงบความเคลื่อนไหว นั่นหมายความว่าคนวันอังคาร ผู้ชายท่านนั้นกำลังอ่านใจเราอยู่ ด้วยสีหน้าแววตาเขาจะสังเกตลึกๆ ผู้ชายคนวันอังคารลักษณะการงาน ชอบงานที่ท้าทาย และส่งผลให้มีความก้าวหน้าในชีวิต อย่างมีจุดหมายจึงจะมีความพึงพอใจ มักเป็นคนที่มีการวางแผนที่ทะเยอทะยานและพยายามดิ้นรนสร้างเนื้อสร้างตัวจากธุลีดินไปสู่เส้นทางของความสำเร็จ ในเมื่อเป็นคนลักษณะแบบเนี้ยชอบความอิสระจึงชอบทำงานตามความสามารถของตนเอง ซึ่งงานตัวนั้นอาจจะมาจากพรสวรรค์ หรือพรแสวงตอนโตก็เป็นได้ เป้าหมายและความวาดฝันของชายวันอังคาร เขาจะวางไว้ค่อนข้างสูงและดี ถ้าชายคนวันอังคารเกิดในครอบครัวที่ต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบ เขาจะมีความมานะในเรื่องของการเรียนสูง เพื่อให้ชีวิตของเขาในอนาคตดีขึ้น ชายวันอังคารมักจะมีความดิ้นรนเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นบ่อยๆ จึงไม่แปลกใจค่ะ ที่ชายคนวันอังคารจะเปลี่ยนงานบ่อย เพื่อจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนั่นเอง เป็นคนที่ชอบดิ้นรนและต่อสู้ ชายคนวันอังคารนะคะ มีดวงของความเป็นเศรษฐีได้ และเป็นคนดวงแข็งพอสมควร มีพลังสมองที่เฉลียวฉลาดเป็นอย่างมาก งานที่ถูกโฉลกต้องเป็นงานที่มีเกียรติ หรือทำให้เขาเป็นที่ยอมรับต่อผู้คน คนมากหน้าหลายตาหรือผู้คนในสังคม เขาถึงจะรู้สึกพึงพอใจ ในด้านความรักชายวันอังคารเป็นอย่างไร มาฟังค่ะ คนวันอังคารโดยเฉพาะเพศชาย มักจะมีความรักที่ร้อนแรงดุจไฟบรรลัยกัน ว้าว ชอบท้าทายกับความรัก ชอบช่วงชิง ชอบตามตื้อ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก หนึ่งในนั้นต้องมีชายวันอังคารอยู่ตรง เขาเรียกว่าแท่นแห่งการช่วงชิงสาวอันเป็นที่รักค่ะ ดังนั้นความรักของชายวันอังคารมักจะเป็นฝ่ายตื้อฝ่ายเข้าหา และถ้าถูกใจจะเป็นฝ่ายจีบ คนที่แอบชอบชายวันอังคารบอกได้เลยค่ะว่า เกณฑ์การผิดหวังสูงมากๆ เขาจะสนใจเฉพาะคนที่เขาชอบเท่านั้น จะว่าไปคนวันอังคารโดยเฉพาะเพศชายก็มีมุมของความเจ้าชู้นะคะ เจ้าชู้อย่างไง เขาเป็นคนที่ชอบความท้าทาย มีหัวใจซุกซน มีความรักได้หลายเวลาและหลายดวงด้วย นั่นหมายความว่าเขาอาจจะเอ่ยรักกับใครสักคน เมื่อคิดที่จะตกลงปรงใจอย่างแท้จริง หรืออาจจะพูดคุยกับใครหลายๆคน และสุดท้ายเขาก็จะเลือกว่าเขาจะรักใคร บางคนบอกคนวันอังคารผู้ชายเจ้าชู้ คืออย่างนี้ค่ะชายคนวันอังคารจะปฏิเสธคนไม่เป็น ดังนั้นใครเข้ามาคุยก็คุยหมด แต่ถ้ารักก็จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ หลายดวงชะตาจึงมองเขาว่าชายวันอังคารเนี่ยกะล่อน ลักษณะเนื้อคู่ของชายวันอังคาร คือมักจะเจอคนที่บอบช้ำกับความรักหรือมีความรักมาแล้ว หรือเป็นคนที่เคยมีแฟนมาแล้ว ดวงเกณฑ์มักจะเจอคนที่ผิดหวังหรือช้ำรักมานั่นเอง ลักษณะผิวพรรณของเนื้อคู่ของคนวันอังคารที่สมพงษ์คือผิวขาวเหลืองขาว ทีนี้เรามาดูในเรื่องของคู่สมพงษ์กันบ้าง ชายที่เกิดวันอังคาร เนื้อคู่ของคุณจะมีเกณฑ์เกิดวันศุกร์และวันอาทิตย์ เป็นดวงคู่ของความรักที่สมพงษ์ตามดวงวันเกิดมากที่สุด เมื่ออยู่รวมกันจะอุปถัมภ์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี ชายวันอังคารถ้าได้แต่งงานกับหญิงวันศุกร์ ในด้านการค้าขายจะได้รับความสำเร็จ มีชื่อเสียงประกอบกิจการค้าใดก็จะเจริญรุ่งเรือง ถ้าได้แต่งงานกับหญิงวันอาทิตย์ ถ้ารับราชการจะได้เป็นถึงระดับผู้บริหาร และได้รับเกียรติยศที่รุ่งเรือง ตามสถิติช่วงชีวิตที่เหมาะสมกับดวงคู่ ผู้ชายวันอังคารมีดวงสองช่วงของการแต่งงานที่สมพงษ์กับชะตา แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของวันเดือนปีเกิดและลัคนาราศีของแต่ละคนด้วย ช่วงอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ปี ช่วงนี้หากต้องแต่งงานก็สร้างตัวได้เหมือนกัน แต่หากว่ายังไม่เจอคู่ที่ถูกใจ ช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบหก ปีนั้นก็มีดวงเกณฑ์แต่งได้เหมือนกัน ชายวันอังคารหล่อไม่เบานะคะ ทีนี้เรามาดูสีสันรสนิยมของการแต่งกายกันบ้าง สีที่โดดเด่นของชายวันอังคารและถูกโฉลกจริงๆเลยของหนุ่มชายวันอังคาร ต้องเป็นสีขาวและสีน้ำเงินจะดีมากๆค่ะ เพราะจะเป็นสีที่ทำให้เพิ่มความมีสง่าราศีและมีเสน่ห์ในตัวเอง ถูกโฉลก เขาเรียกว่าถูกจริตผู้อุปถัมภ์ ถูกชะตาคนรักในอนาคตของเราค่ะ เรามาเริ่มที่ผู้หญิงที่เกิดวันอังคารกันบ้างค่ะ ดวงแข็งดวงแรงสีประจำวันเกิดคือสีชมพู เช่นเดียวกับเพศชายนะคะ เรามาเริ่มกันที่อุปนิสัยกันก่อน โดยปกติแล้วสตรีที่เกิดวันนี้มักจะเป็นคนฉลาดค่ะ และมีความช่างเจรจาพาทีมีเหตุมีผลยิ่งนัก และความรู้ความสามารถก็ไม่เบาเลยนะคะ เป็นคนที่เก่งพอตัว ความรู้ความสามารถเทียบเท่าชายเลยก็ว่าได้ เป็นคนที่หาเลี้ยงตัวเอง ไม่งอมืองอเท้า เพื่อขอร้องชาวบ้าน ผู้หญิงวันอังคารจึงเป็นคนที่ใจเด็ดและใจแข็ง คำพูดคำจามักไม่ค่อยอ่อนหวานสักเท่าไหร่นัก ตรงไปตรงมาค่ะ และไม่โรแมนติกเท่าที่ควรด้วย ดังนั้นนะคะ หญิงวันอังคารจึงมีความเข้มแข็งและใจแข็งสูง ภาพรวมความฝันของคนวันอังคารที่เป็นเพศหญิง เป็นคนที่มีการวางแผนการที่ดีและเลอค่าว่าจะทำอะไรหรืออยากเป็นอะไรในอนาคต เพื่อที่จะสานฝันให้ได้สำเร็จต่อให้ยากแค่ไหน หญิงวันอังคารก็จะทำให้ได้ หญิงใจนักเลงค่ะ หญิงวันอังคารเนี่ยไม่เบาเลยทีเดียว แต่ต้องระมัดระวังไว้บ้างก็จะดีนะคะ เด็ดเดี่ยวเกินกล้าได้กล้าเสียเกิน เหมือนผู้ชายคนนึงค่ะ หากเป็นนักลงทุนหรือนักเสี่ยงดวง มันมีทั้งรวยและจนในเวลาเดียวกัน เพราะเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย แต่ดวงเขาก็เฮงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการศึกษาแล้วล่ะค่ะว่าศึกษาหาข้อมูลในด้านความเสี่ยงมามากน้อยแค่ไหน ภาพรวมการงานของหญิงที่เกิดวันอังคาร ผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ ที่เกิดวันอังคารจะเป็นคนที่อย่างที่บอกจะทรหดและสู้งานมากๆเลย จึงมีภาวะของความเป็นผู้นำสูง และมีการเติบโตในงานที่เกี่ยวกับวิชาการ การวางแผนงานที่ยากๆหรือเป็นขั้นเป็นตอน อันเนี้ยเหมาะกับหญิงวันอังคารมากๆ หากรับราชการก็จะเป็นประเภทนักคิดนักวิจัยได้อย่างดีเยี่ยม เล่นหุ้นเก็งกำไรอยู่ที่พื้นฐานความสามารถพรสวรรค์และพรแสวง ไม่มีล้มละลาย มีเกณฑ์เดินทางไกลไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการงาน ซึ่งมักจะมีความสำเร็จมากับตัวเองและมากับดวงเสมอ จริงๆแล้วหากโชคผลักดันเกี่ยวกับความช่วยเหลือ หรืองานเกี่ยวกับสัง นักเจรจา นักวางแผน นักกฎหมาย นักต่อสู้ดิ้นรนเพื่อ มูลนิธิใด การรักษาความยุติธรรมนี่ก็เหมาะค่ะ มาถึงความรักหญิงวันอังคารแล้วนะคะ เจ้าหล่อนเนี่ยมักเป็นคนดื้อรั้นช่างพยศค่ะ หญิงวันอังคารจึงมักใฝ่ใจกับคนที่สามารถปราบเธอได้ หญิงวันอังคารเก่ง ดังนั้นคนที่จะมาเป็นคู่ต้องมีภาวะผู้นำกว่าเธอสูง ดวงดาวเกี่ยวกับดวงเนื้อคู่นั้นจึงมักชอบกับคนที่มีดวงผลักดันและเสริมส่งตัวเอง คือหญิงวันอังคารเวลาจะรักใครจะมีเหตุมีผลในการเลือกคนค่ะ แต่แปลกนะ เหมือนสวรรค์กลั่นแกล้งค่ะ หญิงวันอังคารรักกับอีกคนแต่จะไปได้กับอีกคน ดวงคู่จริงๆ รูปร่างควรจะมีผิวพรรณที่ค่อนข้างดำแดง มากกว่าผิวขาวจะดีนะคะ ความรักมักจะเกิดขึ้นระหว่างทางเลือกเสมอ เพราะดวงความรักของหญิงวันอังคารไม่ค่อยสมดุล บางคน รวยมาก แต่ไม่ นิสัยไม่โอเค หญิงวันอังคารก็ไม่ปลื้ม แต่บางคนเราพอใจเนาะ มีความพร้อมในด้านสังคมที่ดี แต่ กลับมีความเห็นแก่ตัวสูง หรือเชื่อมั่นในตัวเองเกินไป อันเนี้ยหญิงวันอังคารก็ไม่ปลื้มอีก ในหลากหลายตำราเขาจึงบอกว่าผู้หญิงวันอังคาร ชายที่จะมาร่วมใจเป็นเนื้อคู่ของสตรีนั้น จะเป็นคนที่อยู่คนละถิ่น คนละแดนกำเนิด เช่น ไม่ใช่เป็นคนที่เกิดในพื้นเพจังหวัดเดียวกัน มักคบกันในเป็นเวลาที่ไม่นานนักก็จะได้แต่งงาน มีลูกมีเต้า ดวงรักจะเสียหลักถ้าคบนานมากเกินไป เนื้อคู่มักจะเป็นคนที่มีความรู้ ความคิดความอ่านเป็นถึงนักวิชาการ หรือนักวิจัย หรือนักลงทุนก็จะดี บางคนก็มีคู่เป็นชาวต่างชาติ วันสมพงษ์ของดวงเนื้อคู่ สตรีวันอังคารเป็นคนที่ไม่ค่อยจะแต่งงานอย่างรวดเร็วปานกามนิตสักเท่าไหร่ เพราะเป็นคนที่กตัญญู มีดวงต้องอุปการะช่วยเหลือบุคคลอันเป็นที่รัก ดังนั้นชายที่เกิดวันศุกร์หรือวันจันทร์ถึงจะเป็นคู่ที่สมพงษ์ตามตำราหลายๆเล่มค่ะ วันไม่สมพงษ์ของเนื้อคู่ สตรีวันอังคารนั้นมีดวงที่มีความผิดหวังและชอกช้ำผสมอยู่ในดวง ดังนั้นความรักก็เฉกเช่นเดียวกัน เนื้อคู่ที่ไม่สมพงษ์และหากหญิงวันอังคารเจอกับผู้ชายที่เกิดวันอาทิตย์ หรือวันพุธ จะมีดวงแตกแยกและขัดแย้งกันมาก ที่เขาเรียกว่ารักค่อนข้างมีอุปสรรคเยอะ ช่วงอายุเกณฑ์ที่สมพงษ์กับดวงชะตาที่มีเกณฑ์ได้แต่งงาน จะเป็นช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง ปี ทีนี้ในหลายตำราก็จะมีวันสมพงษ์ของบุตรบริวาร จริงๆแล้วอาจารย์วาสนาเรียนว่า เรามีลูกคนไหนจะเป็นเพศชายเพศหญิงจะเป็นแฝดดีหมดค่ะ ถ้าเขามาเกิดกับเราดีหมดค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของหญิงวันอังคาร แต่บางตำราส่วนใหญ่จากค่าสถิติ เขาบอกว่าดวงลูกที่เสริมดวงหญิงวันอังคารคือดวงแม่ต้องมีลูกคนโตเป็นผู้หญิง ถ้าหญิงที่เกิดวันอังคารมีความเชื่อเรื่องของวันกำเนิดบุตร หรือเลือกวันที่จะผ่าคลอดน้องเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่าจะเลือกเฉพาะบุตรบริวารที่เกิดวันจันทร์หรือวันศุกร์ ตามตำราว่ายิ่งพอกพูนดวงชะตาให้พ่อให้แม่มากๆเลยค่ะ หญิงวันอังคารจึงเลือกที่จะผ่าคลอดวันจันทร์และวันศุกร์เป็นส่วนใหญ่ ช่างแต่งตัวค่ะ หญิงวันอังคารน่ะ เป็นคนมีรสนิยมในการแต่งกาย แบบถูกระเบียบเป๊ะ อ่า มิดชิด ไม่โป๊เปลือย เป็นการแต่งตัวที่คนวันอังคารโดยรวมชอบมากๆ สตรีคนวันอังคารจึงเลือกการแต่งกายสีตุ่นๆ สีพาสเทล สีโทนขรึม แสดงถึงความมีสง่าราศี เช่น สีน้ำเงินเข้ม สีน้ำทะเล สีเหลือง นับเป็นสีที่ดี นำชัยมาให้หญิงผู้ใส่สร้างสง่าราศี และมีดวงอุปถัมภ์เวลาพบเจอใครก็เจอแต่เมตตาค่ะ สรุปง่ายๆ ไม่ว่าหญิงอังคารชายอังคารถ้าเกิดวันนี้ดวงแข็ง มีความชัดเจนในตัวเองสูง มีความมุ่งมั่นสูง นี่แหละค่ะ ที่เด็ดของคนวันอังคารเลยทีเดียว คลิปหน้านะคะ อาจารย์วาสนาอาจจะนำเสนอในมุมมองของคนวันพุธต่อ สืบเนื่องค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆออกมาเล่าสู่กันฟัง ฟังสบายก่อนนอนนะคะ หรือฟังยามทำกิจกรรมใดๆก็ตาม อาจารย์วาสนาจะอยู่เป็นเพื่อนคุณค่ะ สนใจเรียนไพ่ยิปซี สนใจการศึกษาศาสตร์ตัวเลขเบอร์มือถือสมพงษ์กับอาชีพ อาจารย์วาสนาเปิดสอนนะคะ สามารถติดตามอาจารย์ได้ที่ Facebook ครูวาดดูดวงยิปซีมิติจันทร์ หรือเพจดูดวงหมอวาดยิปซีมิติจันทร์ ช่อง YouTube หมอวาด Amazing Tarot สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ